คุณคงรู้จัก Tesla แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Tesla วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จัก Tesla กันครับ Tesla Incorporated เป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และพลังงานสะอาดสัญชาติอเมริกัน ก่อตั้งโดยผู้ประกอบการมาร์ติน อีเบอร์ฮาร์ดและมาร์ธาเพนนิงในปี สองพันสาม โดยชื่อบริษัทตั้งขึ้นเพื่อยกย่องนายนิโคลา Tesla วิศวกรไฟฟ้าและนักฟิสิกส์ แม้ว่า Tesla จะเป็นที่รู้จักดีที่สุดในด้านรถยนต์ไฟฟ้า แต่ Tesla ยังผลิตผลิตภัณฑ์กักเก็บพลังงาน และโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วย โดยปีแรกเป้าหมายเริ่มต้นของ Tesla คือการพัฒนารถสปอร์ตไฟฟ้า ในปี สองพันสี่ อีลอน มัสก์ ผู้ประกอบการและนักลงทุนได้เข้าร่วมกับบริษัทในฐานะประธานกรรมการบริษัท และมีส่วนสำคัญในการพัฒนารถยนต์เพื่อการผลิตคันแรกของ Tesla คือ Tesla Roadster เปิดตัวในปี สองพันแปด เป็นรถยนต์สปอร์ตไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้โครงรถของ Lotus Elisa และสามารถวิ่งได้ไกลถึง สองร้อยสี่สิบห้า ไมล์ หรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร ด้วยการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งสำหรับรถไฟฟ้าในขณะนั้น ต่อมาในปี สองพันสิบสอง Tesla เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Model S ซึ่งเป็นรถซีดานสุดหรูที่ใช้ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Model S ได้รับการยกย่องว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถยนต์ และเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่น่าประทับใจ ด้วยคุณสมบัติที่เป็นนวัตกรรมใหม่และความสามารถของรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง กลายเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในโลก และช่วยสร้างให้ Tesla เป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ อี วี ในปี สองพันสิบห้า Tesla เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Model X ซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่มีประตูแบบปีกเดี่ยว อันเป็นเอกลักษณ์และที่นั่งสำหรับผู้โดยสารสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด คน ความสำเร็จของ Tesla Model S และ Model X ทำให้บริษัทขยายการผลิตและเร่งการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด Tesla เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Model สาม ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดที่มุ่งเป้าไปที่ตลาดรถยนต์ส่วนบุคคลขนาดเล็ก Model สาม ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามโดยมียอดจองล่วงหน้ากว่าหลายแสนคัน ภายในไม่กี่วันหลังจากที่ประกาศเปิดตัว อย่างไรก็ตามความท้าทายและความล่าช้าในการผลิตในช่วงแรกส่งผลกระทบต่อความสามารถของบริษัทในการตอบสนองความต้องการของตลาดที่สูงขึ้นในรถยนต์ อี วี แม้จะมีความท้าทายในการผลิตช่วงแรกแต่ Tesla ก็เพิ่มกำลังการผลิตรุ่น Model สาม และเริ่มส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าในปี สองพันสิบเจ็ด Model สาม กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดอย่างรวดเร็วทั่วโลก แซงหน้ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ และเข้าแข่งขันกับรถยนต์เครื่องสันดาปภายในแบบดั้งเดิม ในขณะเดียวกันความสำเร็จของ Tesla Model สาม ช่วยขับเคลื่อนมูลค่าของบริษัท และทำให้สถานะของบริษัทแข็งแกร่งขึ้นในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลักในอุตสาหกรรมยานยนต์ ต่อมาในปี สองพั พันสิบเก้า Tesla ยังคงขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง บริษัทได้เปิดตัว Tesla Cybertruck เป็นรถปิกอัพไฟฟ้าล้วน เป็นที่รู้จักในด้านการออกแบบที่ล้ำยุคและสมรรถนะที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้ Tesla ยังเปิดตัวรถยนต์รุ่น Model Y ซึ่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดในปี สองพันยี่สิบ บริษัทยังได้ทำงานเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ๆ และสำรวจความสามารถในระบบการขับขี่อัตโนมัติ ความสำเร็จและนวัตกรรมของ Tesla มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดย Tesla มุ่งเน้นในด้านระยะทาง ประสิทธิภาพ และโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จไฟ เพื่อช่วยปัดข้อกังวลหลายประการที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้า แนวทางของ Tesla กระตุ้นให้ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น หันมาลงทุนในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งนำไปสู่การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น และการเร่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไปใช้งานทั่วโลก นอกเหนือจากการนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว Tesla ยังได้ก้าวไปอีกขั้นในด้านพลังงานหมุนเวียนและการจัดเก็บพลังงาน บริษัทผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อจัดเก็บพลังงาน ซึ่งรวมถึง Powerwall สำหรับบ้าน และ Powerpack สำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ และระดับสาธารณูปโภค Tesla ยังมีส่วนร่วมในภาคพลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านการซื้อขายกิจการของ Solar City บริษัทที่ให้บริการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ก่อตั้งโดยลูกพี่ลูกน้องของอีลอน มัสก์ โดยรวมแล้ว Tesla พยายามบุกเบิกในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า มุ่งมั่นในการแก้ปัญหาด้านพลังงานที่ยั่งยืน และมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก Tesla ได้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่น ซึ่งได้รับความนิยมและการยอมรับอย่างกว้างขวางในด้านเทคโนโลยี ประสิทธิภาพ และนวัตกรรม และนี่คือเรื่องราวของ Tesla บางรุ่น Tesla Roadster เป็นรถยนต์เพื่อการผลิตคันแรกของบริษัท เปิดตัวในปี สองพันแปด และเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกกฎหมายบนทางหลวงคันแรกที่ใช้เซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน Roadster ให้อัตราการเร่งที่น่าประทับใจวิ่งได้ไกลกว่า สองร้อย ไมล์ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง Tesla Roadster มีความสามารถในการเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่งจุดเก้า วินาที ทำให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก Roadster มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก ผสมผสานความสวยงามแบบสปอร์ต เข้ากับการสัมผัสแห่งอนาคต เป็นแบบ สอง ประตู สี่ ที่นั่ง พร้อมหลังคากระจก Tesla Roadster จึงเป็นรถสปอร์ตระดับ High-End แต่ยังไม่มีการประกาศรายละเอียดราคาสำหรับเวอร์ชันใหม่อย่างเป็นทางการ คาดว่าการผลิต Roadster จะเริ่มผลิตต่อจากรถรุ่นอื่น เช่น Cybertruck และ Tesla Semi ได้เข้าสู่การผลิตแล้ว Tesla Model S เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง เป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้าระดับหรู มีการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพ ระยะทาง และคุณสมบัติขั้นสูง Model S มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว การตกแต่งภายในที่กว้างขวาง และตัวเลือกระบบส่งกำลังที่หลากหลาย รวมถึงรุ่น Model S Plaid ที่สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ หรือประมาณ ศูนย์ถึงเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สอง วินาที Model S นำเสนอแบตเตอรี่ที่น่าประทับใจ โดยมีรุ่นย่อยต่างๆ ที่ให้ระยะทางที่แตกต่างกัน รุ่น Long Range ให้ระยะการขับสูงสุดประมาณ สี่ร้อยสิบสอง ไมล์ หรือประมาณ หกร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง ในขณะที่รุ่น Performance จะมีระยะลดลงเล็กน้อยเนื่องจากความสามารถด้านประสิทธิภาพที่สูงขึ้น Model S มีชื่อเสียงทางด้านอัตราการเร่งที่รวดเร็ว โดยรุ่น Plaid สมรรถนะสูงสุดมีอัตราการเร่งที่น่าประทับใจ สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ ศูนย์ถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาที ทำให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลก Model S มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมอเตอร์คู่เป็นมาตรฐาน ทำให้การยึดเกาะถนนสูง และการควบคุมที่ยอดเยี่ยมในสภาวะการขับขี่ที่หลากหลาย Model S มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก ด้วยรูปทรงที่ลาดเอียงต่ำ และการตกแต่งภายในที่เรียบง่ายแต่หรูหรา มีที่นั่งกว้างขวางสำหรับผู้ใหญ่สูงสุด ห้า คน และมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถ Model S มีระบบ Autopilot ขั้นสูงของ Tesla เป็นมาตรฐาน โดยนำเสนอคุณสมบัติเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาช่องทางการเดินรถ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ Tesla ยังเสนอแพ็กเกจตัวเลือก Full Self Driving ซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้งานในอนาคตเมื่อเปิดใช้ความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง โดยจะขึ้นอยู่กับการอนุมัติตามกฎระเบียบและข้อกฎหมาย มีจุด Supercharger มากมายทำให้เจ้าของรถ Model S สามารถเข้าถึงการชาร์จที่รวดเร็วสำหรับการเดินทางไกล ให้การชาร์จอย่างรวดเร็วและลดเวลาในการชาร์จลง Model S อยู่ในประเภทรถยนต์แบบซีดานไฟฟ้า ราคาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าและตัวเลือกที่เลือก การวางจำหน่ายอาจจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาครวมถึงราคาและการวางจำหน่าย Tesla Model X เป็นรถยนต์ประเภท เอส ยู วี ที่ใช้ไฟฟ้าล้วน ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันสิบห้า ประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่น ประตูแบบ Falcon Wing ทำให้เข้าถึงเบาะหลังได้ง่ายแม้ในพื้นที่ที่จำกัด Model X มีที่นั่งสำหรับผู้ใหญ่สูงสุด เจ็ด คน มีอัตราการเร่งที่น่าประทับใจและระยะที่ไกลขึ้น โดยเป็นการผสมผสานของพลังงานไฟฟ้ากับการใช้งานจริงและความอเนกประสงค์ของรถยนต์แบบ เอส ยู วี Model X นำเสนอแบตเตอรี่ที่น่าประทับใจโดยมีรุ่นย่อยต่างๆที่ให้ระยะทางต่างกัน รุ่น Long Range ให้ระยะการขับสูงสุดประมาณ สามร้อยหกสิบ ไมล์ หรือ ห้ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทำให้สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องชาร์จ มีประตูแบบ Falcon Wing ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งช่วยให้เข้าถึงที่นั่งแถว สอง และที่นั่งแถว สาม ได้ง่าย แม้ในพื้นที่จำกัด และให้ความรู้สึกหรูหรา เพิ่มความสะดวกสบาย ทำให้ผู้โดยสารเข้าออกจากรถได้ง่ายขึ้น Model X สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คน ในรูปแบบที่นั่งแบบ สาม แถว เบาะนั่งแถวที่ สอง และแถวที่ สาม สามารถพับลงทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระและสิ่งของอื่นๆ เพิ่มขึ้นได้อย่างกว้างขวาง Model X ให้อัตราการเร่งที่น่าประทับใจสำหรับรถยนต์แบบ เอส ยู วี สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ หรือ ศูนย์ถึงเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สองจุดห้า วินาที ขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าที่เลือกทำให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่เร็วที่สุดในตลาด Model X มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบมอเตอร์คู่เป็นมาตรฐาน ช่วยเพิ่มการยึดเกาะ ความเสถียร และการควบคุมในสภาพการขับขี่ที่หลากหลาย Model X มีระบบ Autopilot ขั้นสูงของ Tesla เป็นมาตรฐาน โดยนำเสนอคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาช่องทางการเดินรถ ระบบการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Model X สามารถติดตั้งแพ็กเกจเสริม Full Self Driving ซึ่งจะเปิดใช้งานในอนาคต คาดว่าจะเปิดใช้งานความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติแบบขั้นสูง โดยขึ้นอยู่กับการอนุมัติตามกฎระเบียบและกฎหมาย เจ้าของรถ Model X สามารถเข้าถึงเครือข่าย Supercharger ของ Tesla ทำให้สามารถชาร์จรถได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้สามารถเดินทางไกลโดยใช้เวลาชาร์จที่สั้นลง Model X อยู่ในตำแหน่งรถยนต์ประเภท เอส ยู วี ไฟฟ้าระดับ High End โดยจะมีราคาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าและตัวเลือก การวางจำหน่ายอาจแตกต่างกันไปตามภูมิภาครวมถึงราคาและวันวางจำหน่าย Tesla Model สาม เปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด โดยมุ่งสำหรับตลาดแมส มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น Model สาม มีการออกแบบที่เรียบง่าย โดยให้ระยะการวิ่งมากกว่า สามร้อย ไมล์ หรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง และความสามารถของระบบอัตโนมัติขั้นสูง กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดทั่วโลกอย่างรวดเร็ว Tesla Model สาม เป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดานขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการออกแบบให้มีราคาที่ย่อมเยามากขึ้น ในขณะที่ยังคงรักษาประสิทธิภาพและระยะทางที่น่าประทับใจ Model สาม แบ่งออกเป็น สาม รุ่นที่มีแบตเตอรี่ขนาดแตกต่างกัน รุ่น Long Range ให้ระยะการขับสูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม ไมล์ หรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง ในขณะที่รุ่น Standard Range Plus มีระยะการขับสูงสุดประมาณ สองร้อยหกสิบสาม ไมล์ หรือประมาณ สี่ร้ ร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ช่วยให้สามารถขับขี่ได้ทุกวันโดยไม่ต้องทำการชาร์จบ่อยๆ โมเดล สาม ขึ้นชื่อเรื่องอัตราการเร่งที่รวดเร็วแม้ในรุ่นพื้นฐาน โดยรุ่น Performance ของ โมเดล สาม สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ หรือ ศูนย์ถึงเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดหนึ่ง วินาที มอบประสบการณ์ขับขี่ที่น่าเร้าใจ โมเดล สาม มีการออกแบบที่เพียวและทันสมัย การตกแต่งภายในแบบมินิมอล มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ซึ่งมีไว้ควบคุมฟังก์ชันส่วนใหญ่ของรถยนต์ ภายในมีที่นั่งสำหรับผู้ใหญ่สูงสุด ห้า คน และมีพื้นที่กว้างขวาง โมเดล สาม มาพร้อมกับระบบ Autopilot ของ Tesla เป็นมาตรฐาน ซึ่งรวมคุณสมบัติ เช่น การควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาช่องทางการเดินรถ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ Tesla ยังเสนอแพ็กเกจตัวเลือก Full Self Driving ซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้งานในอนาคต เพื่อเปิดให้ใช้ความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง โดยขึ้นอยู่กับการอนุมัติตามกฎระเบียบและข้อกฎหมาย เจ้าของรถโมเดล สาม สามารถเข้าถึงเครือข่าย Supercharger ของ Tesla ทำให้สามารถชาร์จรถได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้สามารถเดินทางไกลโดยใช้เวลาชาร์จที่สั้นลง โมเดล สาม ได้รับการจัดอันดับความปลอดภัยสูง และติดตั้งคุณสมบัติความปลอดภัยต่างๆ รวมถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เทคโนโลยีหลีกเลี่ยงการชน และระบบถุงลมนิรภัย โมเดล สาม เป็นรถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มแมส โดยราคาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าและตัวเลือกที่เลือก การวางจำหน่ายโมเดล สาม มีจำหน่ายทั่วโลก สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Tesla หรือร้านค้าของ Tesla และตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการอนุญาต ต่อมาคือ Tesla Model Y เป็นรถยนต์ประเภท ซี ยู วี Crossover Utility Vehicle เป็นการผสมผสานระหว่างรถเก๋งและรถ เอส ยู วี ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน ซึ่งใช้ส่วนประกอบหลายอย่างร่วมกับโมเดล สาม เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า และมีการตกแต่งภายในที่หลากหลาย และความกว้างขวาง พร้อมที่นั่งแถวที่ สาม ที่เป็นอุปกรณ์เสริม โมเดล Y ถูกผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นสำหรับรถยนต์ประเภท เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด และเพื่อขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Tesla Model Y มีหลายรุ่นพร้อมขนาดแบตเตอรี่ที่แตกต่างกัน โดยรุ่น Long Range ให้ระยะการขับสูงสุดประมาณ สามร้อยยี่สิบหก ไมล์ หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง ในขณะที่รุ่น Performance มีระยะทางที่ลดลงเล็กน้อย เนื่องจากความสามารถทางด้านประสิทธิภาพที่สูงขึ้น Model Y ให้อัตราการเร่งที่น่าประทับใจสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าประเภท เอส ยู วี รุ่น Performance สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ หรือ ศูนย์ถึงเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาที มอบประสบการณ์การขับขี่แบบสปอร์ตและเร้าใจ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมอเตอร์คู่เป็นมาตรฐาน ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน ความเสถียร และการควบคุมในสภาพการขับขี่ที่หลากหลาย Model Y สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด คน พร้อมที่นั่งแถวที่ สาม ที่เป็นอุปกรณ์เสริม เบาะหลังสามารถพับลงเพื่อสร้างพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง มอบความคล่องตัวในการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า Model Y มีบอดี้คล้ายคลึงกับ Model สาม โดยมีรูปลักษณะภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก มีหลังคากระจกแบบพาโนรามา และการตกแต่งภายในแบบมินิมอล พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถ Model Y มีระบบ Autopilot ขั้นสูงของ Tesla เป็นมาตรฐาน โดยนำเสนอคุณสมบัติเช่น ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ แบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาช่องทางการเดินรถ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ Tesla ยังเสนอแพ็กเกจ Full Self Driving ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริม ซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้งานในอนาคตเมื่อเปิดใช้งานความสามารถการขับขี่อัตโนมัติแบบขั้นสูง โดยขึ้นอยู่กับการอนุมัติตามกฎระเบียบและกฎหมาย เจ้าของ Model Y สามารถเข้าถึงเครือข่าย Supercharger ของ Tesla ได้ ทำให้สามารถชาร์จรถได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้สามารถเดินทางไกลโดยใช้เวลาการชาร์จที่สั้นลง Model Y เป็นรถยนต์ประเภท ซี ยู วี ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงใช้งานได้จริง และอเนกประสงค์ โดยราคาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าและตัวเลือกที่เลือก Model Y มีจำหน่ายทั่วโลกและสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Tesla หรือผ่านร้านค้าของ Tesla และตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการอนุญาต เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Tesla ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางเราได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ